คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดแถลงข่าวเปิดเทศกาลรับประทานเผือกแสนอร่อย ที่ตำบลเกาะเลี่ยหวีเมืองจินเหมินนะคะ โดยจะมีการจัดงานต่อเนื่องเป็นเวลา 2 เดือน ซึ่งคุณหงรั่วซานค่ะ กำนันตำบลเลี่ยหวี และสสเฉินอี้เจินจากจินเหมิน ได้เดินทางมายังสถานีรถไฟกรุงไทเปเป็นการเฉพาะ เพื่อร่วมงานแถลงข่าว และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนจากนครและเมืองต่างๆ เดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะเลี่ยหวี พร้อมริมรสความอร่อยของเผือกที่ถูกนำมาทำเป็นเมนูคาวหวานต่างๆ อาทิเผือกกวน เผือกบด เผือกทอด ไอศครีมเผือกและอื่นๆ นอกจากนี้ทางเทศบาลค่ะยังได้ทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันชื่อว่า เลี่ยหวีเต่าซือจิ้งเจียหมีโกนะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะพาคุณไปค้นหาขุมทรัพย์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งในจินเหมินและเกาะเลี่ยหวี ซึ่งมีการนำเอา AI มาใช้ในการโต้ตอบกับผู้เล่นแบบเสมือนจริง ดังนั้นนักท่องเที่ยวหรือนักเรียนนักศึกษาที่เดินทางไปเยือนเกาะเลี่ยหวีในช่วงนี้ นอกจากจะได้รับประทานเมนูเผือกแสนอร่อยแล้ว ก็ยังได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของมหาสมุทรและระบบนิเวศทางธรรมชาติของจินเหมินกับเกาะเลี่ยหวีด้วย มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน